สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านอยู่กับผมอาฮายสายฮาแต่ไม่ฮาเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง วันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ร้านรองเท้ามือสองสนามหลวงสองนะครับผม นะครับเรามาอยู่ที่ร้านเนี่ยครับผม อาฮายรองเท้ามือสองนะครับผม สาขาสนามหลวงสองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ จะพามาชมนะครับผม รองเท้านะครับผมก่อนไปรับชมนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับผมว่า มี คนถามกันมาเยอะนะครับว่าที่ร้านมี รองเท้าอะไรบ้างนะครับเป็นแนวไหนบ้างนะครับผมเดี๋ยววันนี้ จะพาชมนะครับว่า มีแนวไหนบ้างทรงไหนบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ก็วันนี้ก็มีงานมาลงใหม่นะผมเป็นงานหนังชายนะครับผม เป็นพวกหนัง หนังพวก Doctor Martens Timberland ครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม เดี๋ยวสลับกล้องแป๊บนึงครับผมอ่าอันนี้ครับวันนี้เป็นงานลงใหม่นะครับประมาณร้อย ร้อยหกสิบคู่นะผม ตรงนี้จะเป็นพวกยี่ห้อ Dickies นะครับผม Dickies แล้วก็ พวกนี้ก็จะเป็น Timberland Doctor Martens นะครับฝั่งนู้น ข้างล่างนี่เป็นงานลงใหม่นะครับยังไม่ได้ขึ้นชั้นยังไม่ได้ดันทรงนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม อ่าเนี่ย Doctor Martens ครับเที่ยวนี้ลงเป็นงานหนังชายไซส์ใหญ่นะครับผมอ่านี่เป็นงานใหม่นะครับผม แล้วก็งานหนัง อ่า พวก Timberland พวก Cat นะครับฝั่งนู้นเป็นงานหญิงหกสิบกว่าคู่นะครับผม รวมแล้วรอบนี้มาสองร้อยกว่าคู่นะครับผม เตรียม สัปดาห์หน้าเสาร์อาทิตย์หน้าเจอกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวพามาดูตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะครับว่าของเรามี อะไรบ้างนะครับผม พอดีวันนี้เรามาจัดของนะครับเป็นวันหยุดนะครับเขาไม่ขายของกันนะครับ ก็ถือเป็นโอกาสดีนะครับมา รีวิวให้ชมครับผม งานของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ดูช้าๆนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับเพราะว่า งานบางส่วนก็ยังอยู่ที่พื้นนะครับยังไม่ได้เอาไปเรียง งานที่พื้นนี่เป็นงานที่เราเอาไปเซลล์นะครับผมพวกนี้ เราเอาไปเซลล์เหลือคู่ละร้อยเดียวนะครับพวกนี้เนี่ยที่เป็นกองกองเนี่ยครับ เดี๋ยววันที่เราขายของเราจะไปเรียงด้านหน้าข้างล่างนะครับพวกนี้เราเซลล์แค่ร้อยเดียวนะครับผม คร่าวๆก็ เนี่ยจะประมาณนี้ มือจะสั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่มีไม้กันสั่นครับผม ประมาณนี้ครับผม นี่ก็ งานเด็กก็มีนะครับอันนี้ยังไม่ได้เอาลงนะ อยู่ข้างบน งานเด็กนะครับผม แล้วก็ข้างในนี่จะเป็นงานพวก ส้นสูงครับเนี่ยอย่างเงี้ยงานส้นสูงครับงานพวกสาวออฟฟิศครับมีนะครับ เป็นงานแบรนด์เนมนะครับผมเนี่ย อ่าแล้วก็ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆนะครับผม เนี่ยครับก็จะมีประมาณนี้ ครับ ประมาณนี้ อันนี้ช่องทางติดต่อเราก็ตามนี้เลยนะครับผม นะครับนะครับ ก็ จะมีพวกนี้ เป็นงาน สำหรับสาวๆนะครับเนี่ยเป็นพวกงานแบรนด์เนมนะครับผมตัวนี้ ไม่รู้ยี่ห้ออะไรบ้างผมก็ไม่ไม่ไม่รู้นะครับรู้ไม่หมด ก็ข้างบนก็จะเป็นงานสปอร์ตหญิงนะครับผม อันนี้เดี๋ยวให้ดูพวกส้นสูงนะนี่ประมาณนี้ นะครับ นะครับสวยๆนะครับผม เป็นงานแบรนด์เนมนะครับผม แล้วก็จะมีพวก งานทรงสปอร์ต ประมาณนี้นะครับผม อันนี้จะลกๆหน่อยนะครับเพราะยังไม่ได้จัด เดี๋ยวให้ชมไปคร่าวๆก่อนนะครับผม ไม่รู้ว่ามือจะนิ่งพอหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ก็จะพยายามให้นิ่งที่สุดนะครับผม พยายามจะให้นิ่งที่สุดแล้วก็ให้ช้าที่สุดนะครับผม ก็ประมาณนี้ จากนั้นก็เตรียม จะจัดนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย เยอะแยะมากมายครับผม แวะมาดูได้นะวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผม ก็ เยอะครับผม อันนี้เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อน อันนี้แค่ฝั่งเดียวนะครับผมฝั่งนี้ เดี๋ยวก็มาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ตัวนี้จะเป็นหนังพวก เป็นหนังเกาหลีตัวนี้นะ ราคาก็ไม่แรงนะครับพวกนี้ ตัวนี้ราคาก็จะอยู่แค่สามร้อยบาทนะครับผม พวกนี้ พวกเป็นหนังคัตชูหนังสีดำพวกนี้ อยู่ที่สามร้อยหมดเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ตัวนี้หนังที่เราลงวันนี้ หนังที่เราเติมของสัปดาห์นี้นะครับผม แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็น Converse นะครับผม นะครับมุมนี้ก็จะเป็น Converse พวก Vert Vans นิดหน่อยนะครับผม นะครับ Vert Vans นิดหน่อย ก็ พวก Air Force ครับ Air Force One Air Force ขาว ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพาชมอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก สตาร์ทครับผม งานสตาร์ท ตอนนี้ก็ลดราคาแล้วนะเหลือฮัก ราคานี้เลยนะครับผม สตาร์ท เดี๋ยวก็มีนี่ ให้ชมช้าๆนะครับผม อ่า เนี่ยครับ ก็เราก็จะมีงานประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวให้ดูช้าๆนะครับ จะพยายามจะไปช้าๆและจะทำมือให้นิ่งที่สุดนะครับผม เพราะว่า <laughs> มี เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับว่า ถ่ายช้าๆหน่อยนะครับผม มือนิ่งๆหน่อยครับผม มือสั่นครับยังไม่ได้เติมครับมือยังสั่นอยู่นะครับผม <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานหนังนะครับผม งานหนัง งานหนังนี้ก็ราคาไม่แรงนะครับผม ราคาก็เนี่ยครับตามนี้เลยนะครับผม นะครับ ช่องทางติดต่อแล้วก็ตามนี้นะครับเข้ามาดูได้ครับร้านอยู่สนามหลวงสองนะครับผม อยู่สนามหลวงสองครับตลาดนัดธนบุรีสนามหลวงสองครับส่วนชั้นฝั่งนี้นะครับเราเตรียมที่จะวางหนังนะครับหนังเมื่อกี้นะครับผม เนี่ยครับฝั่งนี้เราจะเตรียมไว้วางหนังนะครับผม เนี่ยครับแล้วก็มีงานพวกรองเท้าแตะ วันนี้นะครับผม เดี๋ยวจะดูให้ดูช้าค่อยๆให้ดูช้าๆที่สุดนะครับผม ฝั่งนี้ก็มีงานหนังนะครับผม งานหนังนะครับผม อ๋อ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวให้ดู เนี่ยครับ ร้านเราก็ ของเยอะนะครับผม เนี่ยแวะมาชมกันได้นะครับที่สนามหลวงสองนะครับผม เยอะแยะมากมายครับผมแวะมาดูกันได้นะครับผม ให้ดูมุมนี้ นะครับ เนี่ยมาก็จะเจอเจ๊นางนี่นะครับผมไปแล้วครับ คนนี้นะเฝ้าร้านมาเจอแน่นอนครับผม <laughs> ส่วนผมก็วิ่งไปวิ่งมานะผม นะครับร้านจะเป็นร้านสองฝั่งนะผม นะครับตรงกลางมีฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนี้ ของเยอะแยะครับผมของเยอะมากนะครับตามที่ให้ดูเลยครับผม ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวพาเดี๋ยวให้ให้ดูข้างหน้า ข้างหน้าส่วนที่เป็นเมนหลักนะผม เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ด้านหน้าอันนี้ด้านหน้านะครับผม ด้านหน้า ด้านหน้า ครับ แล้วก็มันก็จะกินเข้าไป กินเข้าไปข้างในเนี่ยครับ เข้าซอยมานะครับ เข้าซอยมานะครับ สองฝั่งครับฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ นะครับ ก็แวะมาดูมาชมก็ได้นะครับผมถ้าใครสนใจก็ แวะเข้ามากันได้นะครับที่ตลาดนัด ธนบุรีสนามหลวงสองนะครับผม ก็คลิปนี้ก็พามาชมแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพามาดูว่า มันมีแนวไหนมั่งนะครับผม เผื่อ ท่านใดที่หาอยู่อยากจะแวะมาดูมาชม นะครับก็แวะมาได้นะครับผม ส่วนวันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บ งานหนังตัวนี้ขึ้นชั้นนะครับผม เลยครับ วันเสาร์ที่มาเจอคนนี้แน่นอนครับผม <laughs> สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม